คลิปนี้ เราจะมาสอนให้น้องตำพริก ขั้นตอนแรกนะอ่ะ สิ่งที่สำคัญนะของพริกแกงเผ็ดนะฮะนี่ ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือ ใส่เกลือ ข้างในนั่นคือพริกพานนะฮะนั่นคือพริกพานนะครับ พริกพาน แล้วก็ พอใส่เกลือเสร็จนะผมแนะนำนะทุกคนพริกแกงเผ็ดสูตรของหมอปลาเนี่ยเราก็จะมี ลูกมะกรูดแต่ใช้แค่ผิวตะไคร้ข่าเน้นเป็นข่าแก่กระเทียมพริกแห้งพริกสด กะปิแค่นี้ฮะแล้วก็เกลือ เราต้องตำไอ้นี้ก่อนให้มันแหลกเพราะว่ามันจะหลบสากได้ เพราะมันอันเล็กเขาเรียกว่าผิวมะกรูดผิวมะกรูดเนี่ยถ้าให้ผมเปรียบเทียบตอนตำพริกนะ ถ้าตำรวมกันหลายๆอย่างเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ไม่ขยัน เขาเรียกว่ามันหลบสากได้ แต่ถ้าเราใช้ตำมันก่อน มันก็หลบไม่ได้ ก็เหมือนการใช้งานคนครับ เราต้องใช้แต่ละคนเนี่ย ให้ถูกกับงาน ถ้าใช้หลายๆงานเนี่ยมันก็จะมีคนแบบผิวมะกรูด
ลบจาก
หลบสาก เข้าใจยัง แต่ถ้าเราตามมันก่อนเนี่ยเราใช้มันถูกประเภทเนี่ยเราตามก่อนมันก็หลบไม่ได้เอาตามไป ตามไป ก็บอกก่อนนะสากของเรา ได้มาตรฐาน ISO เข้า1,100นะ9,100นะไม่ใช่9,600 9,200 9,400นะ9,100เลยอ่ะต้องตามแบบนี้อ่ะ ตามเสร็จผมว่ามือพังฮะ เนี่ย อ่ะตามไป
สากก็หนัก
สากหนักตำบุกไว้ตำแหลกไว้ ตามไปตามไป ตามผมก็หันไปเรื่อย ยังไม่ต้องคนตามไปรัวๆรัวๆ รัวๆรัวๆ นี่คือพริกแกงเผ็ดหมอปลานะฮะสไตล์ของหมอปลาเลย มันอาจจะไม่เหมือนของแต่ละคน แต่ของเราเน้นข่าแก่นะข่าแก่ตะไคร้ใส่นิดเดียวพอเพราะตะไคร้เนี่ยถ้าใส่เยอะ มันทำให้น้ำพริกเนี่ยกร่อย นี่ยังไม่แหลกนะไม่แหลกเราต้องเพิ่มตำก่อน
โอ้โหกระเด็นกระดอน
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้มันไม่เข้าตา แหลกแล้วฮะนี่เห็นไหม พอเราตำก่อนมันแหลกก่อนมันก็หลบสากไม่ได้ นะมันเนี่ยเขาไม่สามารถหลบสากได้มันแหลกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่พวกนี้ได้เลย นี่ ไม่ต้องกลัวแล้วผิวมะกรูดตัวเดียวที่มันชอบหลบสาก อ่ะตามไป ตามตรงนี้ปั๊บเราก็ใส่กระเทียมไปเลย กระเทียมนะผมแนะนำนะใส่เยอะๆยิ่งอร่อย ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยอาม ลุงว่าหนูไปเอาถุงมือมาก่อนไป เดี๋ยวพอใส่พริกมันจะร้อนมือถุงมือมา เอามา 4 อันน่ะนี่ ตามก่อนนะตามนี้ให้มัน เข้าไปก่อน แต่ช่วงเนี้ย เราก็สามารถใส่พริกได้เลยครับ ใส่พริกไปเลย พริกแห้งนะพริกแห้งอันนี้พริกแห้ง นี่พริกแห้งนะฮะ พริกแห้ง ถ้าให้พริกมันหอมนะครับทุกคนพริกสดนี่นะฮะมันทำให้ น้ำพริกเนี่ยหอมมากเลยครับนี่ ใครที่ ผมแนะนำครับถ้าเรามีเวลาว่างนะครับพริกแกงอ่ะถ้าเราตำเองนะครับ มันจะอร่อยกว่าเราไปซื้อเพราะเราไปซื้อเขาเนี่ยมันจะกร่อย เพราะว่าเขาก็จะใส่ ผมพูดเลยง่ายๆเลย อย่างตะไคร้เนี่ยเขาใส่ยันใบครับ ใส่ถุงมือเลยอ่ะเขาใส่ยันใบเพราะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือในการตำนะฮะ มันกระเซ็น มันก็จะทำให้ แสบร้อนมือได้ นะเราต้องใส่ถุงมือครับ เราต้องใส่ถุงมือ นี่ ใส่ถุงมือ อาร์มสองข้างเลยเดี๋ยวอาร์มลุงตำก่อนเดี๋ยวกลัวเข้าตาหนู ตำเดี๋ยวลุงจะตำให้มันบอบๆก่อนแต่หนูก็ เด็ดพริกแห้งไอ้เด็ดพริกสดใส่ นี่ ช่วยกันนะช่วยกัน นี่ พอถ้าเราใส่ถุงมือปั๊บเนี่ย เราก็สามารถเอานี่ป้องเราไม่ต้องกลัวว่ามันแสบร้อน แต่สำคัญนี่ครับกะปิใส่ไปเลย ใส่กะปิแม่งไปเลย นี่ฮะ หลังจากนั้น กะปิโคตรเหม็นเลยเว้ยให้พูดผิดหอมฮะ อ่ะอามอุ้ย สากมันใหญ่เกินว่ะ ไม่แน่ใจว่า โคกนี้จะตำเสร็จหรือเปล่าเพราะสากมันหักฮะ เด็ดพี่ลุงเลย เด็ดพี่ใส่เลย ตำแรงไม่ได้ครับตำแรงไม่ได้ฮะสากกระทุ้งมือครับ
เจ็บมือ
ก็ทรมานนะครับทุกคน บอกก่อนตำพริกวันนี้ทรมานมากถามว่าใส่กัญชาไหมไม่ได้ใส่
เอ้าไม่ใช่ทรายเหรอ
ไม่ได้ใส่ ขนาดตำพริกไปนะฮะ ผมก็ลวกหมูไปด้วย เดี๋ยวจะทอดหมูไปด้วย ลวกหมูไปด้วยทำหลายอย่างพร้อมกัน
แต่มีแค่สองมือ
ฮะ ตอนนี้ตำไปได้ครึ่งหนึ่งผมรู้สึกว่ามือผมเนี่ยเจ็บแล้วฮะ ขอบสากแม่งตำครับ สากอันนี้เราใช้ทั้งสากฮะแล้วก็ใช้ทั้งที่หินเฟี้ยงหัวคนได้เลยนะฮะเพราะเนื่องจากมันพอดีกับการเฟี้ยงหัวฮะ ถ้าเราอยู่บ้านนะครับผมแนะนำฮะพริกแกงเผ็ดถ้าอร่อยเราต้องตำเอง เพราะที่ผมบอกครับเราไปซื้อเขาเนี่ยผมเห็นนะเขาปั่นนะใบเขาก็เอาใส่เขาปั่นรวมไปเลย นะความอร่อยไม่มีหรอก แล้วถ้าให้ดีนะผมบอกนะ ตามกินเองนะอันนี้ใส่ไปเยอะเลย อันนี้ กระเทียม ใส่ไปเยอะเลย แต่บางเจ้าเขาใส่หอม แต่ผมไม่ใส่ผมว่าใส่หอมนะมัน ไม่เข้ากับพริกแกงเผ็ดฮะ บางเจ้าเขาใส่ขมิ้นทางใต้เขาจะใส่ขมิ้นด้วย ผมพูดฮะพริกยังไม่แหลกเลยฮะ มันเว้ย คุณกรุณาคุณอย่าโยนแบบสำออยฮะคุณโยนนะผมว่าผมเริ่มมันไส้คุณนะคุณอาม คุณโยนแบบนี้ รู้จักสากแล่นไหม พ่อแม่เวลาพ่อแม่สมัยก่อนนะครับเวลาแม่เขาตำพริกอยู่เนี่ยอย่าพูดอะไรข้างหูแม่แบบไม่เข้าหูแม่นะ สากแล่นจริงนะครับ เข้าใจไหมฮะเช่นลูกมาทะเลาะกันเวลาแม่ทำกับข้าวระวังนะฮะตะหลิวแม่งสากแม่งแล่นได้นะครับทุกคน
กระจาบิน
สมัยก่อนนะจานยังบินได้ฮะ ไม่ต้องไปวัดธรรมกายหรอกครับทะเลาะกับแม่ก็เห็นจานบินแล้วครับ นี่ เพราะสมัยก่อนเนี่ยพริกสำเร็จรูปเนี่ยมันแทบไม่มีครับ มันเพิ่งมามีช่วงระยะประมาณ 10-20 ปีหลังเนี่ยครับสมัยก่อนที่บ้านต้องตำพริกทานเองอยู่แล้ว ดูนะเราทำหลายอย่างครับ ตำพริกไปด้วยก็ต้อง ลวกหมูไปด้วย นี่หมูสามชั้นนะ ลวกหมูไปด้วย เดี๋ยวเราจะทำอะไรกัน FC ต้องติดตามครับ เหงื่อแตกแล้วฮะตำไม่ถึงกี่นาทีเหงื่อแตกแล้ว